สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งกับ BEER will go Channel วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเที่ยวกันที่ระยองนะครับ และตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่เมอร์เคียวระยองลมทะเลวิลล่าแอนด์รีสอร์ทนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาเที่ยวแล้วก็มาพักผ่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศภายในโรงแรมกันเลยครับ และตอนนี้ที่ผมถ่ายอยู่นะครับก็จะเป็นบรรยากาศบริเวณลานจอดรถนะครับ ซึ่งที่นี้เขาจะไม่ได้มีที่จอดรถแค่ตรงนี้เนาะเขาจะมีบริเวณที่จอดรถอีกจุดหนึ่งนะครับถ้าหากตรงนี้เต็มนะเขาก็จะพาไปจอดอีกจุดหนึ่งแล้วจะมีรถรับส่งนะครับ และตอนนี้นะครับผมจะพาทุกคนเดินเข้ามาชมบรรยากาศบริเวณภายในโรงแรมนะครับ และจุดที่ผมถ่ายอยู่ตรงนี้นะก็จะเหมือนกับเป็น center ของทางที่พักนะครับ ก็จะเป็นบริเวณศาลาที่เราสามารถมานั่งพักได้นะครับ แล้วก็มานั่งรอเช็คอินได้ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะมี welcome drink ให้เราสามารถไปกดดื่มได้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณล็อบบี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปทำเรื่องเช็คอินตรงนี้กันนะครับ เอาละครับ แล้วตอนนี้เราก็เข้ามายังบริเวณล็อบบี้แล้ว เดี๋ยวเราทำเรื่องเช็คอินกันก่อนนะครับก่อนอื่นผมต้องบอกก่อนนะว่าตอนที่ผมไปพักอ่ะผมจองโปรไทยเที่ยวไทยนะครับ เป็นห้อง Executive Room นะครับ ตอนนั้นราคา 2,900 บาท แต่วันที่ผมไปอ่ะห้องมันเต็มนะครับ ผมเลยต้องอัปเกรดห้อง ซึ่งห้องที่ผมอัปเกรดนะครับจะเป็น Family Room Suite นะครับ เอาละครับ แล้วตอนนี้เราก็ทำเรื่องเช็คอินกันเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็จะออกมาถ่ายบรรยากาศบริเวณที่พักให้ทุกคนได้ดูกันนะ ซึ่งบริเวณที่ผมถ่ายอยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นบริเวณสระว่ายน้ำของทางที่พัก แล้วก็บริเวณตรงนู้นนะครับก็จะเป็น beach bar นะครับ แล้วก็ระหว่างนี้เนาะเดี๋ยวผมจะถ่ายเก็บบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูกันไปเรื่อยๆนะครับระหว่างที่ผมเดินไปยังห้องพักของเรานะครับ แล้วระหว่างนี้นะครับเราก็กำลังจะเดินไปยังบริเวณห้องพักนะครับซึ่งจะเป็นตึกอยู่ด้านในสุดเลยนะ ซึ่งตึกของเราอ่ะจะไม่เห็นวิวทะเลนะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากต้องการเห็นวิวทะเล ก็ต้องจองห้องพักเป็น type ที่เป็น Ocean View นะครับ อ๋อและสิ่งสำคัญนะครับที่ผมอยากจะแนะนำสำหรับใครที่กำลังวางแผนมาเที่ยวเมอร์เคียวนะครับเมอร์เคียวระยองเขาจะมี 2 โซนด้วยกันนะครับฝั่งที่ผมพักในวันนี้เขาจะเรียกว่า Ocean Wing นะครับและจะมีโซนเปิดใหม่นะครับซึ่งโซนเปิดใหม่อ่ะเขาจะเรียกฝั่ง Garden Wing นะซึ่ง Garden Wing อ่ะเขาจะไม่ได้เป็น Beach Front Hotel แบบตรงนี้นะครับแต่ว่าสามารถเดินข้ามมาเป็นทะเลได้นะครับจะอยู่ไม่ไกลจากบริเวณ Ocean Wing ฝั่งนี้นะครับ ดังนั้นเวลาจองนะครับใครอยากพักโซนไหนก็ต้องดูกันดีๆนะครับ และระหว่างนี้ที่เรากำลังเดินเข้าไปยังตึกที่เราพักนะครับผมก็จะถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนดูนะ ตรงนี้ก็จะเป็นตึกโซนสปานะครับซึ่งบอกเลยว่าวิวบรรยากาศบริเวณของที่พักทางเมอร์เคียวนะถือว่าร่มรื่นมากๆนะครับแล้วก็การจัดตกแต่งสวนนะครับก็ถือว่าสวยมากๆเลยครับส่วนในนี้นะครับตึกที่เราถ่ายอยู่ตรงนี้บริเวณด้านหน้านี้นะครับก็จะเป็นตึกที่เราพักนั่นเองเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเรื่อยๆเลยครับ เอาละครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราขึ้นลิฟต์แล้วก็ไปยังชั้นที่เราพักกันเลยนะครับแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าห้องของเราแล้วห้องของเราในวันนี้นะครับก็คือห้อง 4305 เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามา room tour ภายในห้องกันเลยครับ เอาละครับแล้วเมื่อเราเปิดประตูเข้ามานะเราก็จะเจอเตียงแบบสาย Family เลยนะครับซึ่งเตียงนี้เราสามารถนอนกันได้ถึง4คนเลยนะซึ่งจะมี2ชั้นนะครับจะเป็นที่นอนเดี่ยวนะครับสำหรับ4คนเลย แล้วถัดมาก็จะเป็นโต๊ะนั่งเล่นนะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นทีวีนะครับแล้วก็จะมีมินิบาร์นะ ก็จะมีแก้วมีช้อนมีอะไรมาให้ครบเลยนะครับส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นอ่างล้างหน้านะครับเป็น His and Her นะครับ ห้องน้ำก็จะเป็นแยกโซนเปียกโซนแห้งนะถือว่าดีมากๆครับ การจัดตกแต่งภายในห้องก็ถือว่าคุมโทนดีนะครับเป็นโทนแบบแนว dark ๆหน่อยมืดๆหน่อยนะครับ และจุดนี้ที่ถ่ายอยู่นะครับก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะครับก็จะมีที่ใส่เสื้อผ้ามีกระเป๋าให้นะครับกระเป๋าสำหรับใส่สัมภาระไปเดินหน้าชายหาดอย่างนี้นะครับแล้วก็จะมีตู้เซฟนะครับ มีร่มนะ แต่ที่นี้แปลกมากนะครับเขาจะไม่มีชุดคลุมให้เรานะครับ เดี๋ยวเรามาดูในอีกส่วนหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นห้องนอนอีกส่วนหนึ่งนะซึ่งห้องนอนใหญ่มากนะครับอันนี้จะเป็นเตียงขนาด6ฟุตนะ แล้วก็ต้องบอกเลยนะครับว่าช่วงที่ผมพาไปพักครับผมพาคุณแม่ไปนะครับเป็นช่วงวันเกิดของคุณแม่นะทางโรงแรมเขาจะมี birthday complimentary ให้นะครับก็คือจะจัดเตียงนอนแบบนี้ให้แล้วก็จะมีเค้กมาให้นะครับซึ่งดูน่ารักมากๆครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าห้อง Family Room นี่คือใหญ่จริงๆนะครับเหมาะกับสาย Family จริงๆนะสำหรับใครที่มีสมาชิกครอบครัวหลายคนก็สามารถมาพักห้องนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ผมก็จะมาถ่ายบรรยากาศบริเวณเตียงของคุณแม่ผมอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งบอกเลยว่าสวยมากๆนะเขาจะจัด complimentary ให้เนาะก็จะเขียนคำว่า Happy Birthday นะครับแล้วก็จะมีเค้กมาให้นะครับ สำหรับใครที่ไปนะครับไปในช่วงวันเกิดวันพิเศษอะไรอย่างเงี้ยเราก็แจ้งทางที่พักไปได้เลยนะครับเขาก็อาจจะมี complimentary อะไรให้เรานะครับ เอาละครับถ่ายตรงนี้เสร็จเดี๋ยวผมจะพาเดินขึ้นไปยังบริเวณเตียงพักนะครับที่ว่าเป็นของเด็กๆนะซึ่งตรงนี้เราสามารถนอนได้4คนนะเอาจริงๆไม่ใช่ว่าแค่เด็กนอนได้นะครับผู้ใหญ่ก็นอนได้เพราะผมลองไปนอนดูแล้วนะครับก็คือนอนสบายเลยครับ ส่วนจุดนี้นะครับก็จะเป็นเตียงนอนบริเวณชั้นล่างนะครับก็จะมีปลั๊กมีโคมไฟให้เรานะครับซึ่งบอกเลยว่านอนสะดวกมากๆนะครับตรงจุดนี้ เอาละครับแล้วหลังจากที่เรา room tour ภายในห้องกันเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปเดินเล่นไปชมบรรยากาศบริเวณหน้าหาดนะครับซึ่งตอนนี้เราก็มาอยู่กันบริเวณสระว่ายน้ำของทางที่พักแล้วนะครับซึ่งจุดนี้บอกเลยว่าเป็นจุดไฮไลท์ของทางโรงแรมเลยซึ่งใครหลายๆคนนะครับก็ต้องมาถ่ายรูปเช็คอินกันตรงจุดนี้นะครับ และที่สำคัญเลยนะครับที่ผมอยากจะบอกนะสำหรับใครที่ไปเที่ยวนะครับแล้วมานั่งเล่นริมหาดริมสระนะครับจะบอกเลยว่าช่วงเย็นนะครับตรง beach bar ก็จะมี happy hour นะครับเราสามารถสั่งเครื่องดื่ม1แถม1ได้เลยนะครับบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆครับ และนี่ก็จะเป็นบรรยากาศบริเวณ beach bar นะครับก็คือ Salt Bar นั่นเองซึ่งบอกเลยว่าการจัดตกแต่งนะครับมีสไตล์แบบบาหลีมีความสวยงามมากๆนะครับ แล้วระหว่างนี้นะครับผมก็จะถ่ายบรรยากาศบริเวณ beach bar แล้วก็บริเวณริมหาดนะครับเดี๋ยวเราไปถ่ายบรรยากาศแล้วก็ไปดูกันพร้อมๆกันเลยนะครับ และบริเวณนี้ที่ผมถ่ายอยู่นะครับก็จะอยู่ข้างๆ beach bar นะครับจะเป็นทางเดินลงไปยังชายหาดนะครับเราสามารถมาเดินลงจากจุดนี้ได้เนาะแล้วก็บริเวณนี้ที่ผมถ่ายอยู่นะครับก็จะเป็นห้องน้ำนะครับเราสามารถมาใช้บริการห้องน้ำได้ตรงจุดนี้นะครับ และโซนถัดไปนะครับด้านหน้านั้นนะครับก็จะเป็นห้องอาหารนะตอนเช้าเราก็จะมาทาน breakfast ที่นี้นะครับหรือตอนเย็นเราก็สามารถมาทานดินเนอร์ได้ตรงนี้เลยนะครับวิวบรรยากาศคือดีมากๆครับ ซึ่งบอกเลยนะครับว่าช่วงเย็นๆก็คือเหมาะกับการมาเดินเล่นมากๆนะเพราะบริเวณหน้าโรงแรมของเราอ่ะก็คือจะเป็นติดหาดเลยนะครับแล้วก็หาดเดินเล่นได้ง่ายแล้วก็สามารถเล่นน้ำทะเลได้ด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศให้ทุกคนดูกันครับ เอาละครับแล้วตอนนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนเดินไปยังบริเวณหน้าชายหาดนะครับอันนี้เราก็กำลังเดินลงไปนะครับซึ่งอย่างที่ผมบอกไปเนาะว่าบริเวณหน้าหาดของทางที่พักถือว่าเดินง่ายสะดวกแล้วก็เหมาะกับการมาเดินเล่นแล้วก็มาเล่นน้ำได้เลยนะครับดูตามบรรยากาศนี้เลยครับ ต้องขอบอกเลยนะครับว่าช่วงเย็นๆที่ผมมาเดินเล่นตรงริมหาดนะครับคือบรรยากาศดีมากๆแล้วก็อากาศสบายมากๆเลยครับ แล้วหลังจากที่เราเดินถ่ายเก็บบรรยากาศนะครับผมก็อยากจะแนะนำเลยนะครับสำหรับใครที่มาเที่ยวแล้วมาพักที่เมอร์เคียวเนาะช่วงเย็นๆลองหาเวลาว่างนะครับมาเดินเล่นมาเดินเสพบรรยากาศนะครับเพราะมันดีมากจริงๆครับ เอาละครับหลังจากที่เราเดินเล่นเดินเสพบรรยากาศชมบรรยากาศบริเวณริมหาดกันมาสักพักใหญ่แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเดินขึ้นไปยังบริเวณที่พักแล้วเดี๋ยวระหว่างนี้ผมก็จะถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนดูกันไปนะครับ และจุดนี้ที่ผมถ่ายอยู่นะครับก็จะเป็นบริเวณล็อบบี้ช่วงเย็นนะครับซึ่งถือว่ามีการจัดตกแต่งสวยเหมือนกันเลยนะครับ เอาละครับแล้วตอนนี้นะครับก็ได้เวลาอาหารมื้อเย็นกันแล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะออกไปทานอาหารข้างนอกนะครับซึ่งบอกเลยว่าตัวที่พักของเราจะอยู่ใกล้ร้านอาหารทะเลเยอะมากๆเลยนะครับเราสามารถแรนดอมสุ่มเอาได้เลยนะครับแล้วก็นี่จะเป็นบรรยากาศช่วงที่ผมกำลังจะออกไปทานอาหารข้างนอกนะซึ่งบอกเลยว่ามีแขกเข้ามาพักเยอะมากๆเลยนะครับ และตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านอาหารน้องนุชซีฟู้ดแล้วนะครับวันนี้ผมเลือกมาทานที่ร้านนี้เนาะแล้วก็เมนูอาหารที่ผมสั่งมานะครับก็จะมีปลาหมึกแดดเดียวนะครับแกงส้มไข่ปลาเรียวเซียวนะแล้วก็จะมีโป๊แตกนะครับซึ่งบอกเลยว่าร้านอาหารร้านนี้นะครับปรุงรสชาติอร่อยมากรสจัดจ้านมากนะครับ นอกจากอาหาร3เมนูนี้ที่เราสั่งมาก่อนหน้านี้นะครับผมก็มีสั่งเพิ่มไปนะครับก็จะมีอส่วนนะครับแล้วก็จะมีปลากระพงทอดน้ำปลานะครับซึ่งผมต้องบอกเลยนะว่าโดยรวมรสชาติของร้านน้องนุชซีฟู้ดนะครับถือว่ารสชาติดีอร่อยทุกอย่างเลยครับ แล้วหลังจากที่เราทานอาหารกันเต็มอิ่มแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะกลับไปที่พักกันนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศช่วงค่ำระหว่างที่เราเดินกลับไปยังห้องพักให้ดูกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศช่วงค่ำของทางที่พักนะครับซึ่งผมก็จะถ่ายให้ทุกคนดูเนาะช่วงที่ผมกำลังเดินกลับไปยังห้องพักนะครับ เอาละครับแล้วหลังจากที่เมื่อวานเรากลับไปยังห้องพักยามค่ำแล้วเราก็ไปนอนพักกันเต็มอิ่มแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับตอนเช้าผมจะตื่นมาแล้วก็จะไปถ่ายเก็บบรรยากาศยามเช้าบริเวณริมชายหาดให้ทุกคนดูกันนะครับ และตอนนี้นะครับผมก็กำลังลงจากลิฟต์นะครับเพื่อที่จะเดินไปยังบริเวณหน้าชายหาดนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศยามเช้าตั้งแต่บริเวณตึกที่เราพักกันเลยดีกว่านะครับ แล้วช่วงที่ผมกำลังจะเดินไปถ่ายเก็บบรรยากาศให้ทุกคนดูนะช่วงนั้นก็จะประมาณ6โมงกว่านะครับยังไม่ทัน7โมงดีเนาะแล้ววันนั้นก็จะมีครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับซึ่งก็ท้องฟ้าบรรยากาศก็จะเป็น มัวๆหน่อยนะครับ และตอนนี้นะครับผมก็เดินมาถ่ายเก็บบรรยากาศบริเวณริมสระน้ำนะครับบริเวณสระน้ำของทางที่พักนะอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศช่วงเช้านะครับซึ่งบอกเลยว่าเงียบสงบมากๆเนื่องจากว่าผมเป็นคนตื่นเช้าเนาะแล้วตอนนั้นก็ยังไม่มีใครมาเลยนะครับก็จะทำให้บรรยากาศดูแบบเงียบสงบจริงๆครับ และบริเวณนี้ที่ผมกำลังถ่ายอยู่นะครับก็จะเป็นบริเวณหน้าริมหาดของทางที่พักนะซึ่งถ้าทุกคนสามารถสังเกตได้นะครับเมื่อวานที่ผมมาถ่ายตรงนี้จะเป็นบริเวณหาดหมดเลยนะครับแต่ตอนนี้นะครับเป็นช่วงเช้าน้ำทะเลก็ขึ้นมานะครับก็ค่อนข้างสูงเลยนะครับ เอาละครับแล้วเดี๋ยวตอนนี้นะครับผมจะพาเดินไปยังบริเวณโซนห้องอาหารนะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศบริเวณห้องทานอาหารกันนะครับซึ่งเขาจะมีโซน outdoor แล้วก็โซน indoor นะครับซึ่งจุดนี้ที่ผมถ่ายอยู่จะเป็นโซน outdoor นะเราสามารถมานั่งทานอาหารตรงโต๊ะนี้ได้เลยนะครับแล้วก็มา take view บรรยากาศดูทะเลได้เลยครับหรือเราจะไปนั่งโซน indoor ด้านในก็ได้นะซึ่งข้างในก็จะเป็นห้องแอร์นะครับ ซึ่งผมต้องบอกก่อนนะครับว่าช่วงที่ผมไปถ่ายเก็บบรรยากาศบริเวณโซนห้องอาหารน่ะตอนนั้นก็จะเป็นช่วงเช้ามากๆเลยนะครับแต่ว่าจริงๆเราก็สามารถเข้าไปทานอาหารได้แล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมต้องรอพี่ชายกับรอคุณแม่อีกทีหนึ่งแต่เดี๋ยวผมจะเข้าไปถ่ายเก็บบรรยากาศให้ทุกคนดูบรรยากาศภายในแล้วก็ภายนอกกันก่อนเนาะอันนี้ก็จะเป็นจุดด้านในนะครับโซน indoor ซึ่งก็จะมีโต๊ะรองรับค่อนข้างเยอะเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศโซนด้านในนะครับ ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าห้องอาหารเราสามารถเข้าได้2ทางนะครับก็คือทางลานจอดรถนะครับบริเวณด้านหน้าหรือว่าเราจะเข้าทางริมหาดบริเวณหน้าหาดตรงนี้ก็ได้นะครับอันนี้ผมก็เดินเข้าจากทางบริเวณลานจอดรถแล้วก็มาออกบริเวณริมหาดนะครับอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูกันเนาะแล้วโต๊ะที่เมื่อกี้เขาคลุมผ้าอะไรนะครับตอนนี้เขาก็เริ่มเอาผ้าออกแล้วนะครับเนื่องจากว่าฝนก็น่าจะหยุดแล้วนะครับ และนี่ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรวมนะครับของห้องอาหารของทางเมอร์เคียวนะครับที่ผมถ่ายให้ทุกคนดูนะครับก็แล้วแต่ทุกคนชอบนะครับว่าเราจะอยากนั่งโซน outdoor หรือว่าโซน indoor นะครับก็เลือกตามใจชอบเลยนะครับถ้าอยากนั่งโซน outdoor มาดูบรรยากาศก็นั่งบริเวณนี้ได้เลยนะครับก็บอกเลยว่าวิวบรรยากาศก็คือดีจริงๆนะครับทานอาหารไปดูวิวไปก็คือดีมากๆครับ เอาละครับหลังจากที่ผมถ่ายบรรยากาศบริเวณที่นั่งของที่ทานอาหารให้ดูแล้วตอนนี้ก็มาดูลายอาหารเช้าของทางเมอร์เคียวกันเลยดีกว่าซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าลายอาหารเช้าเขาจะมีอะไรบ้างแล้วก็มีอะไรน่าทานกันบ้างมาดูกันเลยครับ จุดนี้ที่ผมถ่ายอยู่นะครับก็จะเป็นโซนสลัดบาร์นะครับ แล้วจุดนี้ที่ผมถ่ายอยู่ก็จะเป็นโซนเครื่องดื่มนะครับก็จะมีพวกน้ำผลไม้คั้นนะครับแล้วก็จะมีกาแฟสดนะเราสามารถมากดชงได้ตรงนี้เลยนะครับ แล้วจุดถัดมาที่ผมกำลังถ่ายอยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นพวกแฮมไส้กรอกนะครับหรือจะมีพวกติ่มซำแล้วก็จะเป็นโซนผลไม้นะครับเราสามารถมาตักแล้วก็มาเลือกทานได้ตรงนี้เลยครับ และจุดนี้ที่ผมถ่ายอยู่นะครับก็จะเป็นโซนอาหารคาวนะครับจะมีทั้งข้าวสวยข้าวผัดนะครับแล้วก็จะมีพวกผัดผักแกงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนเบเกอรี่นะครับ และจุดถัดมาที่ผมจะพามาถ่ายดูนะครับก็คือจะเป็น station ไข่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวหรือเกาเหลาเราสามารถสั่งทานได้นะครับและจุดนี้นะครับก็จะเป็น station ของเครื่องดื่มอีกจุดหนึ่งนะครับ และอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาเมนูอาหารที่เราตักมาทานนะครับซึ่งบอกเลยว่าอาหารรสชาติดีแล้วก็มีความหลากหลายพอประมาณเลยนะครับ เอาละครับแล้วหลังจากที่เราทานอาหารกันอิ่มแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะกลับไปยังห้องพักของเรานะครับเพื่อที่เราจะขึ้นไปพักผ่อนแล้วก็เดี๋ยวก็เก็บสัมภาระแล้วก็เตรียมตัวเช็คเอาท์นะครับแต่ระหว่างนี้เดี๋ยวระหว่างทางที่ผมจะเดินทางกลับไปยังห้องพักผมก็จะถ่ายบรรยากาศทางที่พักให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งจุดนี้ที่เรากำลังเดินไปนะครับก็จะเป็นโซนที่เราเดินจากห้องอาหารไปยังบริเวณบีชบาร์แล้วก็สระว่ายน้ำนะครับ ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าระหว่างทางที่เราเดินไปยังห้องพักของเราเขาจะมีโซนห้องสปานะครับสำหรับใครที่อยากมาทรีทเมนต์สปาก็มาทำได้ที่นี้เลยครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมจะพาไปนะครับก็จะเป็นโซน Facility ของทางโรงแรมนั่นก็คือห้องฟิตเนสนะครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวเราตามไปดูกันว่าห้องฟิตเนสของทางเมอร์เคียวนะครับเขาจะมีอุปกรณ์รองรับเยอะขนาดไหนนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับ และบริเวณนี้ที่ผมถ่ายอยู่นะครับก็จะเป็นบริเวณโซนหน้าตึกที่เราพักนั่นเองนะครับ ส่วนห้องฟิตเนสนะครับก็จะอยู่ตรงข้ามตึกที่เราพักเลยนะครับอันนี้ผมก็กำลังจะถ่ายบรรยากาศระหว่างที่เราเดินเข้าไปยังห้องฟิตเนสนะครับ ฟิตเนสของทางเมอร์เคียวนะครับเขาจะใช้ชื่อห้องฟิตเนสว่าลมทะเลฟิตเนสนะครับเปิดบริการตั้งแต่6โมงเช้าถึง4ทุ่มนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศด้านในกันเลยครับ และเมื่อเราเปิดประตูเข้ามานะครับซ้ายมือก็จะมีโต๊ะนะครับมีผ้าขนหนูให้บริการแล้วก็มีน้ำดื่มให้บริการนะครับตรงจุดนี้ก็จะมีเก้าอี้ให้นั่งนะครับ และอันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์โดยรวมของทางเมอร์เคียวนะครับ บรรยากาศห้องตอนที่ผมเข้ามานะครับก็คือยังไม่มีใครมาใช้บริการเนาะแล้วก็ห้องไฟมันจะสลัวๆนะครับอันนี้ผมก็เปิดไฟแล้วนะครับก็สว่างขึ้นมาแล้ว อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรวมภายในห้องนะครับจะถ่ายให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกเลยนะครับว่าอุปกรณ์ของทางห้องฟิตเนสทางเมอร์เคียวนะครับก็มีไม่ได้เยอะมากนะแต่ก็ถือว่ายังดีนะครับที่เขามีรองรับให้กับลูกค้าที่มาพักนะครับ เอาละครับแล้วหลังจากที่ผมพาเดินชมบรรยากาศแล้วก็ไปดู Facility ต่างๆของทางเมอร์เคียวนะครับตอนนี้ก็ได้เวลาเช็คเอาท์แล้วซึ่งระหว่างเนี้ยที่ผมกำลังรอเช็คเอาท์นะครับผมก็จะมาถ่ายบรรยากาศริมทะเลให้ทุกคนดูกันอีกทีหนึ่งซึ่งบอกเลยว่าวิวบรรยากาศทะเลก็สวยมากๆครับ แล้วหลังจากที่เราเช็คเอาท์กันเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ผมก็จะพามาดูร้านอาหารทะเลนะครับซึ่งเป็นร้านอาหารทะเลสดๆที่อยู่ใกล้ๆกับเมอร์เคียวเลยนะครับเราสามารถมาหาซื้อของตรงนี้ได้ และจุดนี้ที่ผมถ่ายให้ทุกคนดูอยู่เนาะก็จะเป็นเหมือนร้านค้าร้านอาหารทะเลสดนะครับซึ่งบอกเลยว่าสดมากๆเนาะแล้วเหมือนกับจะเป็นชุมชนชาวประมงของเขตพื้นที่นี้นะครับที่เขาไปหาอาหารทะเลแล้วก็นำมาขายกันเองนะซึ่งบอกเลยว่าราคาก็ดีด้วยครับ แล้วหลังจากที่ผมซื้ออาหารทะเลเสร็จแล้วนะครับผมก็ต้องขอมาเก็บภาพบรรยากาศสักเล็กน้อยนะตรงนี้ก็จะมีเรือประมงนะครับแล้วก็จะเป็นวิวบรรยากาศริมหาดเนาะซึ่งบอกเลยว่าวิวบรรยากาศคือดีจริงๆนะครับแล้วก็ผมอยากจะแนะนำเลยนะครับใครที่กำลังจะหาที่เที่ยวริมชายหาดริมทะเลนะครับก็ลองแวะมาเที่ยวที่ระยองนะครับแล้วก็ลองมาพักกันที่เมอร์เคียวเนาะคุณก็จะได้สัมผัสบรรยากาศดีๆแบบนี้แล้วก็มีที่กินที่เที่ยวครบจบเลยนะครับกับที่เมอร์เคียวระยองครับ